สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว minthita janjok ตำแหน่งครู ผู้สอนในรายวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ในธรรมชาติของรายวิชาวิทยาศาสตร์นี้ การจัดกระบวนการเรียนรู้ต้องเน้นให้เด็กๆ ได้ลงมือปฏิบัติจริง เกิดกระบวนการคิด การทดลอง และการแก้ปัญหา จากการจัดกิจกรรมที่ผ่านมา อาจจะทำให้เด็กๆ เกิดความเบื่อหน่าย เพราะว่าเด็กๆ ไม่ได้ลงมือปฏิบัติจากของจริง อาจจะได้เรียนรู้แต่ทฤษฎี เนื้อหาอย่างเดียว การจัดกิจกรรมการแยกสารเนื้อผสมนี้ คุณครูจึงได้สอดแทรกกระบวนการเรียนรู้แบบเชิงรุก สอดแทรกกระบวนการเรียนรู้แบบกลุ่ม แทรกกระบวนการคิดและทักษะการทดลอง เพื่อให้เด็กๆ ได้ลงมือปฏิบัติจริง เรียนรู้จากของจริง และเกิดกระบวนการเรียนรู้ภายในกลุ่มของนักเรียน เพื่อให้ผู้เรียนได้เกิดการเรียนรู้ที่แท้จริง ลงมือปฏิบัติจริง และเกิดความสนุกสนานในการเรียนรู้ และที่สำคัญเด็กๆ สามารถนำความรู้ที่ได้ไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้ค่ะ
ก่อนเราเรียนเรื่องการแยกของอะไรกับของอะไรออกจากกันนะ ของแข็งออกจากของแข็งได้ทั้งหมดอยู่กี่วิธี สามวิธีหนึ่งการหยิบออกสองการร่อนสามการปั่นนะคะ วันนี้ก็จะเป็นการแยกของอะไรออกจากอะไรอีก ของเหลวหรือว่าของแข็ง ของแข็งออกจากของเหลวนะคะทำได้ยังไงอ่ะเด็กๆเปิดในหนังสือหน้าที่ 40นะคะ เราจะทำการทดลองกันเนาะแยกของอะไรออกจากอะไรอีก ของเหลวหรือว่าของแข็ง ของแข็งออกจากของเหลวนะคะทำได้ยังไงอ่ะเด็กๆเปิดในหนังสือหน้าที่ 40นะคะ เราจะทำการทดลองกันเนาะอ่ะจุดประสงค์ที่เด็กๆจะได้เรียนรู้ก็คือหนึ่งเด็กๆสามารถสังเกตและอธิบายการแยกของแข็งออกจากของเหลวได้ และเด็กๆสามารถอภิปรายและยกตัวอย่างวิธีการแยกของแข็งออกจากของเหลวได้ว่าเราจะเอาไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ยังไงบ้างโอเคไหมคะอ่ะขั้นตอนการทดลองก่อนที่จะไปขั้นตอนการทดลองอุปกรณ์อันที่หนึ่งมีอะไรบ้างอ่ะดูนะคะในหนังสือเด็กๆบอกว่ายังไงเอ่ย อ่ะอุปกรณ์ที่เราทำหนึ่งมีผ้าขาวบางกลุ่มทุกกลุ่มมีแล้วเนาะมีชุดขาตั้งมีกรวยกรองนะคะ มีน้ำปูนเรียบร้อยแล้ว มีแก้วพลาสติกเรียบร้อยแล้ว กระดาษกรองอยู่ไหนเอ่ย ทุกกลุ่มมีกระดาษกรองเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ มาดูขั้นตอนการทดลองกันนะคะ อ่ะทักษะที่เด็กจะได้ก็คือการสังเกต การอะไรอีกคะ การลงความเห็นจากข้อมูล การอภิปรายข้อมูลให้ได้นะคะอ่ะต่อไป มาทำกันว่าทำได้ยังไงขั้นตอนที่หนึ่งอ่ะเขาบอกให้เด็กๆทำยังไงคะ ไอการ รินน้ำปูนในขั้นตอนที่หนึ่งเด็กๆทำไปแล้วเนาะอ่ะเด็กๆอ่านในข้อที่สามได้เลยนะคะ แต่ละกลุ่มอภิปรายร่วมกันว่าเราจะทำยังไงก่อน อีกหนึ่งอันมีแท่งแก้วทุกกลุ่มได้แท่งแก้วแล้วใช่ไหมคะ หนังสืออยู่ไหนเอ่ย ขั้นตอนที่สามเขาให้เด็กๆทำอะไรคะ เอาแก้วใบที่สองมาแยกสารออกจากกันโดยใช้ผ้าขาวบางอ่ะอันไหนคือแก้วใบที่สองเอ่ยเดี๋ยวครูจะเทน้ำปูนให้นะคะ
เราจะเททั้งหมดอยู่2แก้ว ให้เด็กๆจำไว้ อันไหนคือแก้วใบที่2และแก้วใบที่3นะคะ มันจะมีอยู่ทั้งหมด2ใบนะคะอ่ะ เอาปากกาเขียนก็ได้นะคะว่าไหนคือแก้วใบที่2และแก้วใบที่3จำไว้นะคะไหนคือแก้วใบที่2กับแก้วใบที่3ถ้ามันขุ่นเด็กๆคนได้นะ ถ้ามัน คนได้ อะไรนะ ไม่เท่าหมู
อ่ะขั้นตอนต่อไปเราได้น้ำปูนเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะขั้นตอนต่อไปเขาให้เด็กๆทำอะไรเอ่ย เราจะเทถาดอะไรก่อนอ่ะคุณครูถามเราจะสามารถแยกของแข็งออกจากของเหลวได้ยังไงเอ่ย อ่ะเบอกว่าการกรองอุปกรณ์มีการกรองก็คือมีกรวยมีผ้าขาวบางและกระดาษกรองนะคะอ่ะเราจะลงมือทำกันแล้วนะพร้อมหรือยังเอ่ย ในข้อที่3เขาบอกว่าให้เด็กๆใช้ผ้าขาวบางวางในกรวยกรองนะคะแล้วก็เทน้ำปูนอย่างช้าๆลงไปตามแท่งแก้วเราต้องมีแท่งแก้วใช้ในการเทด้วยนะคะเทยังไงเอ่ยแท่งแก้วเทยังไงเอ่ยไหนแท่งแก้วอยู่ไหน
วิธีการเทผ่านแท่งแก้วใช่ไหมคะให้เด็กๆเอาแท่งแก้ววางไว้ตรงนี้
ใส่แว่น คุณเธอเลย ว้าว ตั้ง ตึกกับแรงเลยอ่ะ เธอเดิม มันจะคว่ำมันจะตก
อยู่บนผ้าขาวบางเป็นยังไงเอ่ย มันมีเป็นสีติดไหมคะแล้วลองสังเกตน้ำที่มันตกผ่านผ้าขาวบางเป็นยังไงเอ่ย เป็นยังไงเอ่ย เป็นยังไงเอ่ย ทำไมมันถึงมีสีเหมือนเดิม เพราะอะไรเอ่ย เพราะ แสดงว่าเพราะอะไรนะใครจะเป็นผู้ตอบ ดูมันไม่ดี เพราะอะไรเอ่ย รูของผ้าขาวบางอาจจะมีขนาด ใหญ่นะคะขนาดใหญ่กว่า ปูนใช่ไหม แล้วต่อไป สารที่ได้เด็กๆคิดว่ามันเป็นยังไงเอ่ยมันจะมีส่วนผสมของปูนอยู่ใช่หรือไม่ ต่อไปเป็นขั้นตอนของการเอาอะไรออกคะผ้าขาวบางออกจากนั้นให้เด็กๆใช้ อะไรลูกใช้กระดาษกรอง ขั้นตอนกระดาษกรองเขาให้ทำยังไงเอ่ย เขาให้เทลงไปเลยเหรอคะ เขาบอกว่ายังไงเอ่ยค่อยๆเทน้ำปูนลงในแก้วใบที่3ผ่านแท่งแก้วนะคะเขาให้เทผ่านแท่งแก้วแล้วลองสังเกตลักษณะของสารที่ได้ เทผ่านแท่งแก้วเทผ่านแท่งแก้ว เอาให เพผ่านแท่งแก้วนะคะอ่ะพร้อมหรือยัง พร้อมหรือยัง ทำเหมือนเดิมแต่เปลี่ยนจากกระดาษไปเปลี่ยนจากผ้าขาวบางกลายเป็นกระดาษกรองนะคะอ่ะพร้อมหรือยังพร้อมหรือยัง
ครับ
การรินน้ำออกจากข้าวสาร
การกรองชา
การ แยกน้ำออกจากผง
การกรอง น้ำสะอาด
เช่น การกรองน้ำ การรินน้ำออกจากหม้อข้าว การตกตะกอนของนมค่ะ